Rematch นะครับ ทะเลเพลิงนะครับ พบกับแสนชัยนะครับ แสนชัยเล็กนะครับ เราไปดูกันเลยครับผม ฟิตทั้งคู่นะครับ เราไปดูกันครับ ทะเลเพลิง แสนชัยเล็กเอาครับ ทะเลเพลิง ทักทายก่อนเลยครับผม ทะเลเพลิงนะครับ ชนะในส่วนของสนิมดำมาก่อนนะครับ แล้ววันนี้เป็นไฟท์ที่2นะครับ มาเจอแสนชัยเล็กครับมวยดาวรุ่งไอ้ครับแน่นๆครับ แสนชัยเล็กเป็นมวยดาวรุ่งนะครับ นี่ครับ เจอกันหน่อยครับ คามแรกครับ ครับแน่นๆครับแน่นๆเลย ครับ จะมียุบมีย่นหรือเปล่าครับ อืด อืดอืดแสนชัยเล็กนะครับ แสนชัยเล็กครับมีดึงครับ อืดครับ ทะเลเพลิงครับ จะต้านความร้อนแรงของ แสนชัยเล็กได้หรือเปล่าครับ แสนชัยเล็ก มีดึงครับแสนชัยเล็กดึงนิดหน่อยครับ อุ้ยครับมีโต้ครับ ทะเลเพลิง ทะเลเพลิงนี่ร้อนแรงนะครับ เอ้ยครับโอ้โหแสนชัยเล็กครับเอาคืนครับ เอาคืนครับ ทะเลเพลิงทะเลเพลิงถอยเอ้ายังไงโอ้ยโอ้ยนึกว่ายังไงโอ้ย มาครับ ขามต่อโอ้โหแสนชัยเล็ก แสนชัยเล็ก ปังงางออกไปแล้ว โอ้โหครับเกิดอะไรขึ้นครับกับแสนชัยเล็กครับ เอาอีกสักทีครับ อีกสักที จะได้รู้อะไรเป็นอะไรไปเลยครับผมสำหรับคามนี้ อืด เรียบร้อยครับโอ้โหแสนชัยเล็ก โดนหยุด โดนสกัดดาวรุ่งไปเรียบร้อยครับโอ้โห ทะเลเพลิงเป็นฝ่ายชนะครับ